รัฐบาลไทยงวดนี้ ต้องปัง ต้องแตกสามตัวอีกครับ งวดนี้ ต้องรวยครับ ย้ำ เป็นแค่แนวทางนะครับ ไม่มีใครรู้ว่าหวยออกอะไร ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ จะได้เห็นทุกๆ คลิปที่ผมลง มั่นใจครับ ปังแน่รัฐบาลไทยงวดนี้ ขอให้โชคดีทุกท่านครับ ขอให้แตกสามตัว ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามไว้เลยนะครับ งวดนี้รวยแน่